เออ พี่น้องถามมาเจ้าเป็นหยังถือเขาตีคุ้มตายอีหลีติแพท สิ่งที่ชอบไข่สวยสวยสวยอยู่สวยอยู่จ้ะ
อืม
มาค่ะพี่น้องค่ะ
แต่เค็มได้เป็นไข่ข้าวเค็มได้ ไข่โตโตตัวโตมีขนเค็มได้ค่ะพี่น้องถ่ายรูปร่วมมาจ้ะ สวัสดีค่ะ พอกันอีกแล้วในช่องกินกับแพทนะพี่น้องค่ะ มือนี้ได้เมนูแซ่บๆจ้ามีคนขอมานะคะ ไข่ลูกเป็ดเวียดนามระยะที่ 2 ช่องกินกับแพทช่องแพทเองนะคะ ถ้าสนใจก็สั่งได้จ้าแล้วก็ในน้ำจิ้มพร้อมจ้าผู้ละถ้วยด้วยจ้าพี่น้อง
คนละถ้วยเลยใช่ไหมคะ
มาค่ะแซ่บๆน้ำกันจ้า
มาจ้าพี่น้องค่ะแซ่บๆนะน้องแพทนะแม่นวลเด้อจ้า
รุย
แซ่บตอก
ลุย
ตอกดีกว่าเนาะ
โซ
โซ่พี่น้องแต่ละรอบมันกับบ่คือกันเด้อจ้าพี่น้องจ๋าจักสิได้งามบ่งามปอกเบิ่งเนาะอุ้ย
โอ้ยน้ำแตก
สิ่งที่ชอบคือน้ำ
นัวมากค่ะ
สั่งไข่มาบ่ได้กินไข่ได้กินน้ำ
โฟกัสที่น้ำบ่
ใช่ หวาน หวานนัว
สวยมากเลยค่ะ ทุกคนค่ะเบิ่งนะพี่น้องค่ะ งามงาม
มาจ้าพี่น้องค่ะแซ่บๆน้ำเมนวลจ้า ไข่สวยสวยสวยอยู่สวยอยู่จ้ะ
มาค่ะ
<laughs> น่ารักอ่ะ น่ารักอีตอนกินไข่นี่แหละ มันนัวจ้ะพี่น้องค่ะ แต่ปล่อยกันแต่อยากสวดน้ำไม่ได้
ข่อยปองให้แล้วไม่น้ำด้วยข่อยดูดเอาไว้ละ
ปองจะขี้เดียดอ่ะ
เอาจะได้น้ำแล้วก็ดูดออกตัว
ไม่ใช่ฮะ
โอ้โห
กว่าจะไม่ได้กิน อุ้ยไข่สวยมากเลยจ้ะพี่น้องค่ะแซ่บมันๆนัวๆนะพี่น้องค่ะ อู้เห็ดคุณรุนอยู่จ้ะเอาเป็นลูกไปเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะมาค่ะพี่น้องค่ะ
แต่เค็มได้เป็นไข่ข้าวเค็มได้ ไข่โตโตตัวโตมีขนเค็มได้ค่ะพี่น้องถ่ายรูปร่วมมาจ้ะ
หอมสะเนี่ย
ผักแพรว
โอ้ เออ พี่น้องถามมาเจ้าเป็นหยัง
อิหยัง
ถือเขาตีคุ้มตาอีหลีติแพท ฮะ สรุปเจ้าเป็นหยัง ฮะ ถือคนตีอีหลีวะ
บ่
ฮะ เจ้าเป็นหยังมา
เจ้าเว้าบาปข้อยเนาะ
ข้อยบ่มั่นใจในตัวเจ้าปานใดเด้
ข้อยหน้าตาสิเรียบร้อยว่าไปตีขนตาคุ้มตาได้จั่งใด
ถ้าเจ้า ขี้ดื้อ จังเนาะเจ้าเป็นหยังมาเจ้าคือบ่บอกพี่น้อง พี่น้องถามมาบักหลายอยู่
ไป ทำหน้าผากมาพี่น้องบ่ได้ไปทำดอกไปเอาออก
อืม
ไปเอาฟิลเลอร์หน้าผากออกจ้ะมันก็เลยต้องรัดอันนี้ไว้เนาะจ้ะหมอบอกว่าให้รัดไว้เดือนหนึ่ง
อืม
คุ้มตาเขา แงะงัดออกมันก็เลยแหล่เลย
อืมมันเป็นหยังมันสวยผู้รู้โพดติ
มันสวยโพด
เออมันสวดก็เลยเอาลงบ่ให้มันสวด
อืม
อ๋อโอเค พี่น้องขาเอาหน้าผาก
บ่ได้ถูกเขาตีคุ้มตาคือยายนวลว่าเด้อพี่น้องค่ะ
ติ โอ๊ยข้อยสิอำไข่อย่าปากข้อยอยากหัว อืม
วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่ล่ะ วันที่ 6ที่7นี่ล่ะพี่น้องมันก็บวมอยู่แต่ว่าพี่น้องถามหาหลายเนาะว่าน้องแพทไปไสก็เลย
อืม
เข้ามาพี่น้องค่ะ
คุณนวลขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ น้องแพทให้บัววางซั้น
ติดธุระ ธุระอีหลีพี่น้องค่ะติดธุระนี่ล่ะ
แม่นวลเป็นผู้ สัมภาษณ์ให้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋ากระจ่างแจ้ง
มันบวมบางปวดมันแบบมึนตาบ่ได้พี่น้องค่ะมันก็เลยบ่ได้เข้านำยายนวล
อืม
พี่น้องว่ายายนวลสิยึดช่องแล้ว
แต่ก็มาบ่มาเนาะ
อันนี้ก็เป็นไข่ระยะที่2นะพี่น้องค่ะพี่ออกแบบนี้มันจะอยู่ข้างในค่ะตัวก็อยู่ข้างในอย่างนี้เลยค่ะ
อืม เอาก็กินซะเด้อ
โอ้โหเลย
ข้อยบ่มั่นใจ อืมคือมันแท้ครับ
นัว
อืม อ๋อหรือว่าข้อยปอกบ่ถูกทางพี่น้องแม่นวลปอกบ่ถูกทางคือจั่งใดถูกอยู่เดะเนาะ น้ำมันออกมาทางใดนะ ความหมายอยากกินน้ำ อืม
ไหมก็ยังคายเรื่องหัวอยู่พี่น้องค่ะ
สวยเดะล่ะแพท
ว่ามันหัวแตก
สวยอยู่สวยอยู่ ถ้าไม่ชอบตัวอ่อนก็หยิบออกด้วยค่ะพี่น้องขา
สนใจก็สั่งแพทได้นะคะทุกคน
โอ้ งามค่ะ เหลืองอร่าม
ลม ลมฝน
บรรยากาศ พี่น้องคะ
ฝนจะมาแล้วค่ะ
อย่าเอาหลอดไฟข่อยเด้อ
สวยมากค่ะ
แซ่บ
ถ้าได้ไปไม่สวยเนี่ยส่งรูปร่วมมากพี่น้องค่ะ แพทเคลมส่งให้กินใหม่ไม่มีปัญหาค่ะ แค่มีรูปเนาะพี่น้อง
ไข่งามพี่น้องค่ะ งามทุกลูกเลย มันก็เป็นนำช่วงเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ลางเทื่อก็ ถ้าช่วงบ่งามก็ขออภัยเด้อจ้ะ เคลมได้คือเก่า มันส่วนหน่อยจ้ะพี่น้องค่ะ
เคลมส่งให้กินใหม่ไม่มีปัญหาเนาะ
แต่น้องแพทก็สั่งมาจังซี่อะจ้ะ แต่มันหันงาม <laughs> ป๊าด แพท
ตัวอ่อน
มาค่ะพี่น้อง ครับ ผักแพวจ้ะ หอมห่วยๆ โอ้ เข้าปากหลมบ่นี่คือหน่วยใหญ่ มาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า มาแซ่บๆ น้องแพทนำแม่นวลเด้อจ้ะ
เจ้าบ่กินให้ข่อยปล่อยดีบ่ยาย
บ่ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและคอมเมนต์แม่นวลเด้อจ้ะ ช่องแม่นวล
แม่นวลหยุดช่องละ
แซ่บ
นัว
ป๊าด แพท ข่อยคือเอาหน่วยใหญ่แท้พี่น้องค่ะ แต่เบิ่งเด้อค่ะ สิเว้าได้บ่ มันบ่หยังหรอกพี่น้องคะ น้องแพทย่องหัวเนาะ มันก็อยากหัว
เอาล่ะค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็อิ่มแล้วเนาะจ้ะ ถ้ากินมูมมาม กินบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะ ถ้าผู้ใดสนใจก็ทักเพจแพทได้นะคะ ขายอยู่นะคะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า
ขอบคุณมากๆ ค่ะ พี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย